มาแล้วครับกับลำโพงบลูทูธมินิมอลรุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับ เป็นลำโพงบลูทูธมีแบตเตอรี่ในตัวลายไม้สวย ตรงนี้สามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ได้ เชื่อมต่อสายเสียบได้นะครับ แล้วก็สามารถเสียบ เอส ดี card ได้ ตรงนี้มีปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่ม stop นะครับ ดีไซน์ทรงคลาสสิกกำลังขับ ห้า วัตต์ ให้เสียงกระหึ่มเสียงดีเบสหนัก เดี๋ยวลองไป test เสียงกันดูนะครับ
ธัมมะธัมมะธัมโมสังโฆธัมมะธัมมะธัมโมธัมโมวัสสะวัสสะเอโยเสื้อขาวเสื้อขาวผมชายโอ
สนใจสั่งซื้อทักแชทมาได้เลยนะครับ ฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม สนใจส่งข้อความมาได้เลยนะครับ